สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ เที่ยงแล้ว เดี๋ยวเรา อย่ามองกล้อง เดี๋ยวมองถนนเนี่ย เสี่ยดน โอ้ <laughs> เดี๋ยวตกสระ นี่เป็นบรรยากาศถนนนะครับ ที่เราจะไปเทดินนะครับ จุดที่เราจะเอาดินไปทิ้งพี่น้องนะครับ เที่ยงแล้วก็ขึ้นมากับเสี่ยดนครับนี่ เสี่ยดนคนเสิงสางครับ
โคกยาง โคกยาง
คนบ้านไหนครับ
โคกยางครับ
คนโคกยางครับ ไปโคกยางคางโยกตลอดครับ <laughs> โอ้ ทำไมมันเอียงแรงแท้พี่ดนนี่ โอ้ อย่าไปเบียดหลาย มันชิดซ้ายหน่อย ชิดซ้ายหน่อย โอ้
รถเหยียบซ้าย เหยียบไม่กี่คน ไม่กี่เที่ยวดูอะ
ทางเส้นนี้ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ไหนเราไปเทตรงไหนนี่ นู่นบ่
เห็นหมดเลย
โอ้ นู่นครับ เป็นจุดที่เราจะอ้อมเอาดินไปเทนะเพื่อนๆ นะครับ น่าจะทำคัน โอ้ ยกคันสูงนะ อย่างต่ำมี 3 เมตรครับ 2,000 เที่ยวจะพอไหมนี่ พื้นที่ตรงนี้ก่อนหน้านี้หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ได้มาขุดร่องนะครับ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ นี่เป็นฝีมือของหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์นะครับ ขุดร่องนี่ตรงเป๊ะอย่างกับไม้บรรทัดวัดไว้ครับนี่ โอ้โห เห็นไหมเสี่ยดน สุดยอดไหม
สุดยอด
อย่างก็เอาไม้บรรทัดวางไว้ครับ ตอนนี้เราจะไปดูพื้นที่เทดินครับ
เทไปถึงนู่นน่ะ ไม่รู้ อะไรนะ ต้นอะไร ปาล์มหรืออะไร
ตรงนี้เป็นสระนี่ ตรงนี้เป็นสระ ตรงนี้เป็นซอยร่องครับ โอ้โห โอ้โห โยกแรงเถอะเสี่ยดน
วิ่งแป๊บเดียวถึงบางเลย
ทางมันไม่ค่อยแน่น มันไม่ใช่เป็นกับดิน เป็นกับดิน ดินไม่มีความแน่น ดินแบบนี้
เมื่อเช้ายังทางก็ดีๆ เลย
ยิ่งวิ่งยิ่งนิ่มครับ ดินแบบนี้นะ นี่ครับหน้างานของเราครับ เดี๋ยวไปดูเสี่ยดนถอยกันหน่อยเพื่อนๆ นี่เจ้าน้ำเงินเสี่ยจิ๊บครับ โอ้ ไปแค่นั้นบ่ <laughs> สบายแต่รถไถละมั้งนี่วันนี้ สบายไหม ดันง่าย ดันง่าย รถถอยไม่ถึงนี่ ดูหน้างานทีมงานดุกดุยครับนี่ โอ้ แซะดำด้วย แซะดำด้วย เสี่ยดน เอาเสี่ยจิ๊บ ดัน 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 อยู่กับเจ้าคูโบต้าของเสี่ยจิ๊บพี่น้อง M6240 ครับ มาดูเจ้าน้ำเงินของเสี่ยจิ๊บครับนี่ ประจำการสามคันครับ หน้างานนี้กินนิ่มๆ เลย ไป ไป โอ้ โอ้ คนขับถอยรถเซียนแท้ว่ะ ถอยรถเซียนเลยเนาะ โอ้ ถอยรถฝีมือ ฝีมือ ผ่าน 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 ผ่าน